รูปเราจะแบบปังเบอร์ไหน
เนี่ยเบบี้ดูดิ
เขาทำอะไรอ่ะเขาแคบเองอ่ะทุกคนเขาแคบเองนัดใครมาหรอถ่ายรูปกันอีกแล้วก็ทำอะไรตรงนั้นแปดอย่างเหรอครับทุกคน
ออฟทุกคนค่ะ
มีหลายตัว สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะฮะเราก็กำลังจะไปกันที่พัทยานะครับ
บอกใครว่าทำโอกิมิกัวคุณเพ
ไม่มีใครพูดอะไรเหรอ
แล้วแบบเราไปขายแอดอะโอเคพี่ยัง
ไม่มีใครพูดอะไรเหรอ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่พัทยาเราแวะกินข้าวเนอะเพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ สมาชิกทริปของเรา
ฮัลโหล
สวัสดีครับ เดี๋ยวแปะ IG ตรงนี้นะครับ แปะตรง IG ตรงท้ายนี้เลย
แปลหัวใจ เอาไว้ทางล่างในคอมเมนต์ ได้ไหมคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะเรากำลังจะไปกันที่เคปดารานะครับ
ไปนอน
เคปดารา อุ้ยหน้ามืดเลย หน้ามืดเลยนะทุกคน
นั่งตลาดเราดี
แล้วเมื่อกี้เพื่อนแนะนำตัวกันหรือยัง
แนะนำแล้ว
โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เคปดาราเลย
ไปชู
ทุกคนตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงที่ ดาราแล้วนะ โล่งมากเลยนะเป็น feel แบบ private อะไรอย่างเงี้ย ลมแรงมา
อยากไปถ่ายที่ทะเล
กลมแรงมากผมยุ่งหมดแล้ว ตอนนี้นะฮะเราก็กำลังจะไปหา ที่ถ่ายรูปกันเนาะ มารอดูกันนะฮะว่ารูปเราจะแบบปังเบอร์ไหน เอ้ามันมีลงไปด้วยเหรอ
ลงไปได้ค่ะแต่มันก็ลงไกลเหมือนกันนะ
เอา
มันเป็นลงเป็นห้องพักป่ะเอาจริง
ฮัลโหล เพราะว่ามันไกลมากเลยเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไม่ไปกันนะ
เอา
เราไม่ไหวค่ะเดินไม่ไหวค่ะเหนื่อย
เนี่ยเบบี้ดูดิ เพราะมันมีทะเลอะค่ะ
ไปเบบี้ไปก่อน ไปค่ะ
ไม่ค่อยชอบค่ะ
เอามาเถอะเอาไปค่ะ
อ๋อร้อนค่ะ โอ้ยบ่นไหมคะเนี่ยเราจะนั่งไหวไหมคะอ๋อร้อน
แต่ละคน อุ้ยมุมนี้สวยนะ
มันต้องแบบ
อุ้ยมุมนี้สวยอ่ะ
ไปค่ะโบ๊ะค่ะ แต่นี่มาว่าสวยไรก้านะคะ แบบหน้ามืดๆค่ะ โอเค
โอเค อยากนั่งตรงนี้เลยค่ะ
สวยไรก้านะทุกคน
แล้วเราจะไปทำเป็นรูปหรือเป็นอะไรอ่ะ
ไม่เดี๋ยวจะพูด
อ้าว
เดี๋ยวตอนนี้เราถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะฮะทุกคนเราก็ จะกลับไปที่โรงแรมเนาะแล้วก็จะอาบน้ำแต่งตัวใหม่ทั้งหมดเลยเพราะว่าเราร้อนมากเราต้องการแบบว่า สร้างต้องการอะไรวะ
ต้องการสร้าง
สร้างตัวขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งรอบ
ต้องการชุบตัวใหม่นะคะ
โอเคงั้นเราไปเจอกันที่โรงแรมนะครับเดี๋ยวถ่ายห้องให้ดูด้วย
ได้ค่ะ
กระโดดได้ค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวคลิปต่อมา
กระโดด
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 กระโดดกระโดดกระโดดอย่างนี้
คลิปไม่เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาเป็นชุดคอกระเช้านะคะ
นี่นะฮะเรามาถึงแล้ว จอดรถที่ชั้น2นะทุกคน อุ๊ย ไม่มีใครเตือนเลยเหรอว่านี่กระจก
สวยเลยค่ะ
ทุกคนทักทายหน่อย
กิ๊กสวย
สวยเลยค่ะ
เฮ้ อะไรนะ
ที่แคปไอ้หน้าจอ
นี่นะ
แล้วก็ดีนะ
เราอยู่ชั้น28ไม้พาไปห้องหน่อยนะ
ครับมาเจอคุณตอนนี้เราห้อง2819กับ2810นะเดี๋ยวดูว่าห้องวิวดีหรือเปล่า
ถ้าเป็นห้องตรงข้ามกันด้วยจะเป็นคนละวิวกันด้วย
แล้วทำไมมันมีกัน
จะถึงแล้ว
งั้น510
นี่
สแกนหน่อยค่ะ
อ่ะนี่นะฮะอยู่ห้องตรงข้ามกัน
เย็นน่ะ
เย็นสบาย
เย็นมากค่ะ
นี่อันนี้เป็นห้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ2เตียงนะ เปิดแอร์ให้เย็นสบายเลย ให้ดูอย่างนี้แล้วกันเนาะ
ถ่ายวิวข้างนอก
วิวข้างนี้สวยนะเนี่ย ทุกคนอันนี้นะเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวห้องกันอีกรอบนะครับ เขาทำอะไรอ่ะ ทำไมเขาทำอะไรอันนี้เพื่อนเพื่อนมาแบบ แวะห้องนิดนึงนะใครที่จะมาพักนะ
ทำไมอ่ะ
ตายห่าค่ะ
ฮะ หน้าต่างมันจะเปิดยากนิดนึง
เปิดไม่ได้แล้วค่ะ
เหมือนลิงค่ะ
เปิดไม่ได้แล้วค่ะ
ทำไม
ตะกี้เปิดได้ปะ
เปิดตอนแรกเปิดได้ค่ะ
อ้าว
หรือเดี๋ยวไปลองห้องนู้นหน่อยว่าเปิดยังไง
เวลาปิดเรื่องวันนี้สนิทเพื่อป้องกันการเกิดแอร์บริเวณกระจกรู้ค่ะตอนนี้รู้สึกอย่างนั้นแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากห้องน้ำกันก่อนเลยนะฮะ ห้องน้ำนะครับก็จะอุ๊ยเราเริ่มเป็นบูธาริสละ
ไม่เป็นไรปี
ห้องน้ำนะฮะก็จะเป็นฝั่งเขาเรียกว่าอะไรฝั่
หรือห้องใคร
ห้องใจค่ะ
งส้วมนะฮะกับฝั่งแบบอาบน้ำอย่างนี้แล้วถ้าอย่างนี้ใครจะไปเห็นเนี่ย แล้วก็อันนี้นะฮะ ก็จะเป็น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มันขยับเองอะทุกคนมันขยับเอง
ค่ะสวัสดีค่ะพอดีเปิดหน้าต่างไม่ออกอะค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนนี้เป็นอ่างนะฮะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ถ้าเกิดไม่อยากจะโชว์เราก็สามารถปิดได้
เดี๋ยวแม่บ้านมาช่วย
แต่ถ้าอยากโชว์ก็สามารถเปิดได้เลยนะคะไม่มีที่กั้น
อุ้ยปวดฉี่ค่ะ
ใช่ไหมลอง
ใช่ค่ะ
เราเข้าลงอ่าง ถ้าอยากโชว์ก็ยังไง
ก็ถอดเลยค่ะ
โลเหรอคะ
นี่
เปิดไฟยังไงเหรอคะเนี่ย
มีชื่อเราเขียนอยู่ด้วย
ทำไมห้องน้ำไม่มีทีวี
ก็มีโซฟานะฮะ มี กระจกนะครับโต๊ะเครื่องแป้ง
มันล็อกไม่ได้เหรอ
ต่างๆ
สองฝั่งก็จะวิวไม่เหมือนกันห้องเราฝั่งนู้นมันก็จะเป็นวิวที่แบบเป็นมีความเป็นเมืองกว่าแต่นี้ก็จะเป็นหาดเนาะแต่คิดว่าฝั่งนี้สวยกว่าอันนี้เป็นเลขคู่หรือเลขอันนี้ห้องอะไรนะ
ได้เดี๋ยว อันนี้ 2810
2810 ครับคิดว่าเป็นอันที่เป็นเลขคู่น่าจะวิวเป็นเรือแต่ว่าฝั่งนู้นทะเลฝั่งนู้นทะเลก็
จะเป็นอีกแบบเนาะเป็นคนละแบบ
ฝั่งนู้นทะเล ทะเลก็จะโล่งๆแต่ว่ามันจะเป็นบ้านคนเนาะ
อาจจะ request ได้ ใช่
ใช่
ก็ลองอุ๊ยใครมา
อุ้ย ครับ
อุ๊ยเอาแล้ว นัดใครมาหรอ
ห้องนี้สวยกว่ากูนอนล่าง
ทำไมห้องเรา
<laughs> ลุงกี้ขอแบบนุ่มสบายตรงนั้น ขอแบบนุ่มสบายกระโดดกระโดดแบบนุ่มสบาย ว้าว
อุ้ยมันหมุนได้ค่ะ
เหรอ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะ insert ภาพวิวห้องที่เป็นเลขคี่
เอาขาขึ้นสองคือ
ข้างนู้นให้ดูเนาะ
อุ้ยทำไมเลอะขนาดเนี้ย
ไอ้กู ผิดค่ะผิดท่อนค่ะ
น่ารักเลยปะตัวเล็กไหม
วิแสงในห้องสวยมากเลยอ่ะ
อู้แดด
อุ้ยมันเป็นบูมแมลงนี่นะ อุ้ยคุณแม่บ้านปะคะ
แม่บ้านมาเปิดหน้าต่างให้เรานะฮะ
รองเท้าอยู่ในลิ้นชักนะคะคุณผู้หญิง
อ๋อโอเคค่ะค่ะ
อ้าวเปิดได้แล้ว นี่ทุกคนดูวิวเห็นตรงนี้นะครับเป็นคำว่าพัทยาซิตี้ตรงไหนตรงนี้คนตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนชุดอาบน้ำแต่งตัวกันใหม่เนาะอุ้ย
เดี๋ยวเรา นี่คือชุดออกกำลังกายของพวกเรานะครับเดี๋ยวไปดูชุด
นี่
เฮ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
มีเป็นแบบ waterfall wow เดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายกันนะฮะ โอเคเสร็จแล้วนะฮะไปกันต่อเลยนะเราจะไปตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่พูลนะครับ นี่ตอนนี้ระหว่างทางเดินแล้วไปแบบ ไปนั่งริมสระเนาะแล้วก็มองวิวกัน และก็ถ่ายรูปกันอีกแล้ว ถ้าไม่อยากพลาดนะฮะติดตาม IG เพื่อนได้เลยนะครับโอ้โหน่ากลัวมาก
โอ้แดดร้อนโอ้
พูร้อน
ออกมันคือไม่ได้เรื่อง
ร้อนเลยเชียวสวัสดีครับ
โอ้ร้อนเหรอ
เสียวมากแต่ก็ร้อนมากค่ะ
ร้อนมากแล้วเราจะไปอยู่ตรงไหนกันครับ
เอ้ยจะไปนั่งในกระโจมมันนะ
เฮ้ยตรงนี้น่ารักนะ
อุ้ยตรงนี้มีความแบบเกาหลีนะ
หลบให้ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ
จริงจังมากเลยอ่ะจะเปิดไหลยังเปิดข้างเดียวกันเลย
อู้
เจสสิก้ารีไทายมา มาผู้หญิงสองคนนั้นเซ็กซี่มาก
มีคนไปว่ายน้ำนะครับทุกคน feel มากเขาทำอะไรตรงนั้น
เขาน่าจะเล่นน้ำพุนะคะน้ำพุนวดตัว
ตอนนี้นะฮะเราก็กำลังจะไป ห้องนะฮะไป เตรียมของ
จะได้ firm ใช่ไหมคะ
แหละก็ไปเก็บของอะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวเราก็จะไป กินข้าวกันต่อนะคะ
ตื่นมาก็กินอาหารเช้าจัดหนัก
งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารแล้วกันนะฮะว่าเราไปที่ไหนกัน ทุกคนตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงร้านสกายแกลเลอรี่แล้วนะคะ
ครับบรรยากาศดีมากเรามาถึงประมาณทุ่มครึ่งเนาะเพราะว่าถ่ายรูปกันเพลิน อันนี้เพื่อนเพื่อนได้โต๊ะแล้วแต่ว่าเพื่อนนั่งไหนวะ
เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนกันนะครับ Hello
อาหารไทยสวัสดีค่ะ
โอเคไหมคะ
วิไข่เจียวบ้านๆเพราะทะเลมันดำหมดแล้วอะ
ความจริงตอนนั้นคือทะเลหมดเลยเหรอ
ใช่แต่น้ำ อยากกินปลานึ่งมะนาวทอดน้ำปลา
หมูสับชั้นทอดเกลือ
เออเอานี้
แล้วก็
ปลานึ่งมะนาว
ของอิน
เลิศเลิศ
ข้าวสั่งไปยัง
ชอบนะ
เอาค่ะ
ตอนนี้มีข้าวผัดกุ้งแล้วเดี๋ยวเอาข้าวสวยด้วยละกันข้าวสวยเป็นจานก่อนไหมสองจานก่อนทีได้ผักแล้วใช่ไหมได้กระหล่ำปีมาแล้วค่ะ
ตอนนี้นะฮะเราสั่งอาหาร เรากำลังเลือกอาหารกันนะครับ สั่ง เลือกกันไปแล้วนะฮะ
กินอันนี้อ่ะ
เอาอะไรคะ
7 อย่าง
เอาค่ะ
มา4คนนะฮะสั่ง7อย่างแล้วตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับ
ต้มยำทะเลโป๊แตก
ต้มยำทะเลไหมเพราะว่าจะได้
แต่มันเป็นโป๊แตกกินเป็นปะ
เพื่อนยังไม่หยุด
ได้
ต้มยำทะเลโป๊แตกโรเลกรอบ
เป็น 8 อย่างอะครับทุกคน สุดยอดมาก
โอเคเรียกเขาด้วยเลย
And all my friends don't tell me ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
พี่ไม่สวยค่ะเบบี้ใหญ่เกินนะ
ตอนนี้นะครับเราออกมาจาก เรากำลังออกจากสกายแกลเลอรี่นะครับเรากินอาหารกันเสร็จแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราต่อไปเราจะไปกินขนมหวานที่ร้านนมอาโกนะคะ
ร้านนมอาโกนะฮะเพื่อนแนะนำมา
แนะนำ
ใครแนะนำคะ
คนนี้ฮะ
อ๋อ
คนนี้แนะนำมาว่าเป็นร้าน
ตอนนะ
ตอนนี้
เด็ดมากเขากินมาตั้งแต่เด็ก
หรอค่ะ
ใช่เขาโตมากับโนมาโกนะครับ
ๆใช่
เคยกินรอบเดียวค่ะ
นมอาโกทำให้เขาโตมาได้ตัวเท่านี้
ก็รู้เลยนะว่าเราไม่ควรกินโนมาโกนะครับ
บูล ลี่เพื่อน
เคยกินรอบเดียวค่ะนมมาโกเนี้ยเคยกินรอบเดียว
โนมาโกด้า
โอเคไปเจอกันที่ร้านเลยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยแมลงสาบ ไม่เอาแล้วมันมีหลายตัว มันมีหลายตัวมันมีใกล้เท้าฉันด้วยอ่ะ
ฉันจะเล่าให้ฟังว่าวันศุกร์อ่ะเอ้ยไม่ใช่วันศุกร์เมื่อวานค่ะฉันสบตาปะปีในลิฟต์ค่ะ
ปาปีคือใครอ๋อ
ปะปีคือออฟทุกคนค่ะสบตาตอนเปิดลิฟต์ค่ะ
สบตาแล้วยังไงต่อ
ไม่เกิดอะไรขึ้นค่ะขึ้นลิฟต์ปกติค่ะ
โอเคจบ เขาฟอ IG เลยปะ
ก็ฟอร์มมาแต่ไม่ได้รับค่ะพอดีว่า private IG
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลย นี่ถึงนมอาโกแล้ว
เฮ้ยหรือนั่งข้างนอก
ลุงกีพูดหน่อยสิ
นั่งข้างนอกนั่งข้างนอกหรือนั่ง
คือต้องอยู่นี่ยาว
เขาอยากนั่งข้างนอกหรือนั่งข้างใน
ข้างนอกไหมคะ
โอเคค่ะนั่งนี่เลยแต่ว่านั่งตรงนั้นดีกว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนคะ นะตรงนี้ก็สวยค่ะ
เดี๋ยวเรากำลังจะสั่งแล้วนะฮะ
ครับเอาเป็น
ค่อนข้างจะเต็ม
ปังเย็นโอวัลตินครับเอาเพิ่มโกโก้ครันช์คอนเฟลกแล้วก็โอริโอ
ค่ะ
ที่หนึ่งแล้วก็ ขนมปังนึ่งสังขยาใบเตยครับเอาธรรมดา แล้วก็ขนมปังปิ้งครับเอาเป็นน้ำตาลหนึ่งคลุกฝุ่นหนึ่ง แยมส้มหนึ่ง แล้วยั่วน้ำอะไรล่ะครับ
เอาน้ำแคนตาลูปปั่นค่ะ
ครับแล้วก็
มุกไหมคะ มุกไม่เอามุกค่ะ
ครับแล้วก็เอาไมโลเย็นที่หนึ่งเท่านี้ก่อนก็ได้ครับ
เท่านี้ก่อนค่ะจะกินน้ำในโรงเรียนแล้วกัน
นี่นะฮะสั่งไปเยอะมาก
พี่แต่กับฉันได้นะ
เนี่ยครับเมนู ก็คือมีหลากหลายมากเลยอันนี้ก็จะเป็นน้
รีวิวอ่ะโอเครับบทรีวิวอาหาร
ำขนมปังพวกขนมปังนึ่งขนมปังปิ้ง
โอเค
อ๋อแต่มันมีใส่แบบวิปปิ้งครีมใส่ฝอยทองได้ด้วย
โอ้ยน่ากินนะ
ช็อกโกแลต and banana also
เออไม่เห็น โอเคเดี๋ยวรออาหารมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะฮะ
ใช่เพราะว่าร้านนี้เหมือนจะเป็นร้านดังเดี๋ยวเราจะดูว่าอร่อยจริงไหมนะครับ สั่งปะคะเนี้ย ใช่ครับ
อุ๊ยอยากกินขนมปังในนี้ด้วยค่ะ I love ขนมปัง
อร่อยอ่ะ
ก็มาโอเค ก็คือขนมปังจัง
รีวิวหน่อยสองคน โอเคพอ ทุกคนตอนนี้นะฮะเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว ตึง เดี๋ยวขอตัวเป็นนะ เดี๋ยวพวกเราไปนอนกันก่อนนะฮะแล้วก็ เจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยที่ห้องอาหาร ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ห้องอาหาร มาทานอาหารเช้ากันนะครับ
เอ็ด ข้างในไหม
เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเรากินอะไรกันบ้างแบบเร็วๆนะเพราะว่าตอนนี้แบตจะหมดแล้วนะโอเคบาย
อืม ไหนจะเดี๋ยว AS อีกอะเอาไงที่เขาให้ยูวิดีโอคอลกับลิซ่า
เบคอนในปริมาณมาก
ความสุขมากเลยนะหนูจะกินทุกวันเลยค่ะ ไม่มีใครกินแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
หมอได้กินยำส้มเหรอคะ จริงๆก็อร่อย สิบกุ้ง
ต้องยกโชว์ป่ะ ต้องยกโชว์ เดี๋ยวพวกเรากินก่อนนะฮะและเดี๋ยว ไปเจอกันที่คาเฟ่หน้าเลยละกัน ทุกคนทักทายหน่อยแบบว่า bye bye พอนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่เคฟนะคะเป็นคาเฟ่จะบอกว่าวันนี้วันเสาร์นะคะคนเยอะมากแบบว่ารอไปเป็นชั่วโมงเลยแต่ว่าตอนนี้ก็ได้แล้วนะฮะ กำลังจะสั่งแล้วครับ
แต่พยายามเต็มที่ค่ะ
ทักทายทักทาย
อันนี้อร่อยมันคืออะไรนะ
ฟองดอง
ช็อกโกแลตฟองดองไม่ใช่ฟองดูอ่ะ But actually it's fondant. Fondant is like ที่มันใส่บนเค้กปะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ต่อไปเลยแล้วกันนะฮะ นี่ครับทุกคนเราอยู่กันที่ปาปาบีชนะครับ อันนี้ที่ปาปาบีชนะคะพอดีแบตกล้องหมดเลยไม่ได้ถ่าย vlog มาส่วนในคลิปเป็นคลิปไอเดียแต่งตัวเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กลับมาถึงที่กรุงเทพแล้วเราก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย ไม่เอามือขึ้นมาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย
ไม่ลองทำนะคะ